สนใจนะครับสั่งสบู่สั่งได้เด้อพี่น้องนะครับสั่งมื้อนี้ส่งมื้ออื่นนะครับเนาะสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับใครสนใจนะครับสบู่มิ้นคอลลาเจน soap นะครับมิ้นคอลลาเจน soap นะครับซึ่งสบู่ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของผมนะครับนะนำเข้าเองเลยพี่น้องนะครับ สั่งผลิตเองเลยนะครับสารสกัดก็จะมีตามนี้พี่น้องจ๋านะครับผมนะผู้ใดนาแลนาดำนาเป็นฝ้าเป็นกะนะครับใส่ได้ นะครับนะคือก่อนที่ผมจะเอามาเอามาให้เอามาแบ่งปันทุกคนนะครับคือ ผมลองใส่มาแล้ว นะครับ นะช่วงนั้นขายแรกๆนะช่วงนั้นเริ่มแรกๆนะผมใส่มาประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับคือลองใช้มาโอ้ยเหมือนหลายก่อนนะครับจังมาเอาให้ทุกคนนะครับจังมาให้ทุกคนเอฟไปใส่ นะครับแล้วก็ณตอนนี้นะครับใส่ได้มาประมาณ จากเดือนแล้ว สองสามสี่ห้าประมาณห้าหกเดือนประมาณ ประมาณห้าหกเดือนแล้วมั้งนะครับประมาณนั้นเนาะก็ลองใช้มานะครับลองใส่มาก็ถือว่าดีเติบนะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะครับใครสนใจสบู่นะพร้อมจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมก่อน นะใครที่พร้อมรับแนวทางจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหนึ่งรอบ อ่ะหนึ่งครั้งบอกผิดหนึ่งครั้งหนึ่งเทือ นะครับใครพร้อมรับแนวทางสามตัวรัฐบาล จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนผมขอหนึ่งครั้ง ขอหนึ่งครั้งนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนขอหนึ่งครั้ง ขอคนละหนึ่งครั้งครับ สี่ร้อยคนสี่ร้อยเทือครับนะขอคนละหนึ่งเทือนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้เนี่ย นะครับวันนี้ตั้งใจนะวันนี้ตั้งใจเอาแนวทางรัฐบาล มาฝากมาตอนนะครับมาแบ่งปันให้ทุกคน ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ สามแชร์อ่านะครับสามแชร์เสียดนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้แน่เด้อนะครับสนใจสบู่เอามาขายนะครับอ่ะแม่จอนนะ อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอ่า เป็นลูกทีมนะครับเป็นลูกทีมหรือว่าอหย่างก็ฮะ พละพละบ่อ่าพละจำบ่ได้จำคำเว้าบ่ได้นะอ่าสำหรับท่านใดที่สนใจรับไปขายนะหน่อยเนี่ย อ่าด่วนสามตัวรัฐบาลนะครับ เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีคุณจิตตรานะครับสวัสดีครับ สามตัวรัฐบาลสิบหกมิถุนาสองห้าหกห้าใครพร้อมแล้ว ฝากแชร์แล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยครับ แชร์สามแชร์พี่น้องนะครับ นะเพื่อรับแนวทาง ทำให้ได้บอพี่น้องจ๋า <coughs> ท่านได้กินเข่าอยู่หิวเข่าแล้ว <laughs> หิวเข่าแล้วพี่น้องนะครับก่อนดังไม่ทันนะ อ่ะ พิมพ์คำว่าไม่ทันตามด้วย เลขชุดที่ตัวเองไม่ทันนะ พิมพ์คำว่าไม่ทันตามด้วยเลขชุดที่ตัวเองไม่ทันไม่ทันตัวเปิดหรือไม่ทัน ก่อนดัง ต้องพิมพ์แบบนี้ครับนะผมสิได้หูนะครับว่าบ่ทันอะไรเนี่ยห้าหกห้านะครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดนะครับอันนี้คือแนวทางรัฐบาลนะ วันนี้จะบอกเฉพาะแนวทางรัฐบาลนะครับ ตัวเปิดรัฐบาลสิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้า นะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขสามตัวกันนะครับดังรัฐบาลแปดห้าห้าแปดแคปไม่ได้จดไว้เลย แคปบ่ได้จดไว้เลยนะครับ ก่อนดังแปดห้าห้าแปดครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางนะจ๊ะ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้า อันนี้ก่อนดังครับคุณแม่สิบหกมิถุนาครับ ได้ลอตเตอรี่ สองใบค่ะนะครับ ดีแล้วครับนะจับไว้เลยครับ เพราะไก่หอดมือครับนะเลขศูนย์มีแน่มาแน่ครับคิดว่ามานะครับศูนย์แปดนะครับเดี๋ยวรอดูแนวทางนะ ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ ในรอบที่ผมไลฟ์สดเลขก่อนดังผมได้แจ้งทุกคนไว้แล้วนะ ผมได้เกินไว้แล้วนะครับว่าแนวทางของผมจังใดก็ต้องมีเลขศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์มาศูนย์หายไปเลยนะครับ <laughs> ศูนย์ศูนย์นะ โอ้ยพิมพ์มา พิมพ์มาเป็นสิบนะครับถือเกือบหมดนะครับห้าศูนย์มาจริงครับ สำหรับผมนะ ห้าศูนย์มาจริงครับคือต้องเชียร์ให้มาแล้วนะครับ นะมาแล้วมาอีกได้พี่น้อง นะใครชอบเหมือนกันพิมพ์ขึ้นมาครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายว่าจะเป็นเลขอะไรครับ ห้าศูนย์อะไรศูนย์หยัง ห้าศูนย์ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์หกห้าศูนย์แปดก็มาห้าศูนย์เจ็ดครับหรือจะเก้า หรือสี่เลขสามอ่ะเลขสามเมื่อซีดแล้วนะครับอ่ะ ห้าศูนย์ ตามนี้นะครับ สามตัวรัฐบาลสิบหกมิถุนาสองห้าหกห้าใครชอบนะใครชอบแนวทางสามตัวชุดนี้ขอเสียง ขอเสียงแน่พี่น้องนะครับ <coughs> ใครนะใครชอบ สามตัวชุดนี้ครับสามตัวชุดนี้ผมบอกเลยขาดไม่ได้นะ กันขาดตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ